นี่มันโดนฝนโดนอะไรมันก็ดำ
อร่อย
เปลี่ยนละ
ไม่
ชัดเลยเนาะ
มีตลอดเนาะปีโตเนาะ
อืม
ไม่รู้กลางวันกลางคืนน่ะ
เราถ้าเรามือซ้ายนะ เป็นร่องมันเล่นง่ายด้วยเป็นร่องมันไม่เป็นพื้นนี้ก็เป็น แข็งมันแข็งแล้วเลือดมันทำให้แข็ง
ฮะ อ่ามือคนนะไหนเจ้าของ
นานานาประปวนนานาประปวน
เป็นหมอนที่เราเคยใช้
ที่จะผมถามไปถึงว่าหมอนนี้ใช่หมอนที่บ้านเราไหม
มีเคยใช้เคยอะไรอยู่ในบ้านเราไหม
ฮะ เทศทำไมบัตรทอกับในเมียนบัตรไหม แต่ยิงอยู่บ้านที่มัน
หมอนพวกนี้มันไว้ กับอยู่กับพี่พี่เอามา
เออแบบ แต่แต่ว่ายืนไปข้างในจะสักไกลๆนี่เนาะ แต่ว่าจะเป็นเมนเป็นเมนฟลอง อันนี้รูปอะไรหรือล้วนๆที่สอง เออ วิวอยู่เลยเรื่องถ้าไม่แค่บัตรแต่มันเมียน อ่าเจ้าข้างในหนังกระตัวนี่ปกติเมียนเมียนมากระตัวมุ้ย
เลขล่างหกสี่กี่ท่าไป
บนแต่ก่อนห้าหกเจ็ด
นี่มันโดนฝนโดนอะไรมันก็ดำ
อร่อย
เราถ้าเรามือซ้ายนะ เป็นร่องมันเล่นง่ายด้วยเป็นร่องมันไม่เป็นพื้นนี้ก็เป็นเปลี่ยนละ
ไม่
ชัดเลยเนาะ
มีตลอดเนาะปีโตเนาะ
อืม
ไม่รู้กลางวันกลางคืนน่ะ
วันนี้ป่ะ
ต้องเลย
ยังยังค่ะยังไม่มีใครแตะ
ครับโอเค
แต่ว่าเดินเข้าไปน่ะหลานคนหนึ่งให้เดินไปดูให้แน่ใจว่าใช่หมอนไหมเขาจะพาลูกไป
ปกติบ้านพี่เนี่ยมีคนเข้าคนออกไหม
ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มีแล้วเส้นทางข้างๆตรงนี้เนี่ยเป็นทางสาธารณะใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเพิ่งเข้าไปเห็นเนี่ยวันนี้บอก
เข้าวันนี้ค่ะพอดีพ่อเขารับเลี้ยงหลาน
เข้าวันนี้ บอก
ก็เลยเขาบอกให้โอกาสย่าน่ะเอา วัชพืชทีนี้ตั้งใจไปแล้วว่าจะทำ ไปไปเล็มให้มัน
เข้าครั้งสุด
โอ้เกือบเดือนเลยเป็นเดือน
ไม่เข้าเข้าเข้าสวนครั้งสุดท้ายเนี่ยเกือบเดือนแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่งมาเข้าอีกตอนเช้า
ค่ะแต่แต่เข้าไปให้อาหารไก่เข้านะ
เข้าอยู่
แต่ถ้าว่าเกิดหมอนนั้นมันอยู่กับพื้นเราต้องมองเห็นแต่นี่มันอยู่ข้างบน
เดินเดิน แต่หมอนนี่ไม่มีไปจับไปแตะไปต้อง
ไม่มีค่ะกำลังจะคว้า
อืม
คิดว่าวัชพืชคิดว่าไอ้ทางมะพร้าวมันหล่นไอ้ไอ้ฝอยๆมะพร้าวน่ะ
อืม แล้วตอนพี่แจ้งนี่แจ้งใครก่อนแจ้งผู้ใหญ่ก่อน
น้องสาวที่อยู่น่ะ
น้องสาวก่อนอ๋อแจ้งครู
ว่ามัน
แดนแรงแดน
ไม่ไม่ ไม่จับไม่จับไปตูน มันโยโยตา
នោះគឺយើងគឺតាក្រៅតាថ្ងៃថ្ងៃ។